ยังทน แต่ไม่อีกกี่หน เชี่ยอะไรเนี่ย
โอ้โคตรอิ่มเหรอพี่
เออเอ้ยทำไม stream กูเป็นอย่างงี้วะไอ้เหี้ย
อะไรพี่มันเป็นอะไรพี่
มันไม่เต็มจอ
ยังไงอะปรับดิพี่ปรับ
โอ้ย
ปรับพี่ปรับ
มาแล้วจ้ะ เฮ้ยทำไมมันไม่เต็มจอมันเป็นอะไรไม่รู้อะ
มันเป็นอะไรอะพี่
อ๋อมันเป็น360องศา
มันเป็นอะไรอะพี่
พี่ไปตั้ง360องศามันดูยาก มันต้องเลื่อนดู
ตั้งสัก1,900เลยพี่
ไม่ตั้งแต่ถูกแล้วแต่ว่าพี่ไปตั้งค่าไอ้เนี่ย360องศามันจะเล่น
งง ผมงงอะ
อันนึงนะขอดู stream อันนึง